เรียนรู้ที่หนึ่ง เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ จัดทำโดย นางสาวเพียงดาวศิริ เลขที่สามสิบ ม ห้าทับสาม เสนอ คุณครูศิรานุวัฒน์ ทวีกุลอรุณรัตน์ หนึ่ง แผนที่ แผนที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการอธิบายข้อมูลและปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนพื้นโลก การศึกษาความรู้ องค์ประกอบ การอ่านและแปลความหมายของแผนที่ ทำให้มีความรู้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ประเภทของแผนที่ แผนที่ส่วนใหญ่ที่ใช้เป็นฐานสำหรับสร้างแผนที่เฉพาะเรื่อง สอง แผนที่เฉพาะข้อมูลเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น แผนที่อากาศ แผนที่ป่าไม้ จุดสอง องค์ประกอบของแผนที่เฉพาะเรื่อง หนึ่ง ชื่อแผนที่ระบุว่าแผนที่นั้นเป็นแผนที่แสดงอะไร สอง ขอบระวาง เป็นขอบทั้งสี่ด้านของแผนที่ สาม มาตราส่วนอัตราทางบนแผนที่กับระยะทางจริงบนพื้นโลก มาตราส่วนคำพูด มาตราส่วน มาตราส่วนเส้น สัญลักษณ์ที่ปรากฏในแผนที่ ห้า ทิศ แนวที่ใช้เป็นหลักในการวัดทิศทางไปยังที่หมาย หก เส้นโค้ง แผนที่เป็นระบบที่ใช้ถ่ายทอดเส้นขนานกับเส้นเมริเดียน ระบบพิกัดภูมิศาสตร์ เป็นระบบบอกตำแหน่งรายละเอียดต่างๆ อ่านและแปลความแผนที่ การอ่านและแปลความแผนที่ เป็นการแปลความหมายของสิ่งที่ปรากฏบนองค์ประกอบของแผนที่ เช่น สัญลักษณ์ เส้นขึ้น ความสูง สี เส้น หนึ่งจุดสี่ การใช้ประโยชน์ของแผนที่ แผนที่เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่มีความจำเป็น การศึกษาสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ และเป็นประโยชน์ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ หนึ่ง ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ช่วยในการเดินทาง สอง ใช้ในกิจการทหาร โดยนำไปเป็นข้อมูลในการวางแผนทางยุทธศาสตร์ สาม ใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เช่น โรงงาน สี่ ใช้ในการรายงานปรากฏการณ์ธรรมชาติ เช่น แผนที่แสดงอุณหภูมิ ห้า ใช้สำหรับการเรียนการสอน เช่น โรงเรียนใช้แผนที่ประกอบการเรียนรู้ ดิฉันขอจบการ